โอ้ย
โอ้ยผู้ใด
อายุแบบตาฮัก
พระเอก พระเอกหน่อยนนนี่ สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ โอ้ยตามนนนี่กัน อัน จ้าจ้าน้ำไทยน้ำไทยกัน
เข้าตรงนั้นเหรอคะ
เออเราออกได้เรามาได้เวลานั้น
อ๋อ พูดแล้วพูดแล้วพวงมานี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย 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 อุ้ยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย บ๊ายบาย อุ้ยน่ารักจัง โอ้ยตาฮักพี่น้องตาฮัก ต้าวยูต้าวยู
ท่านลงมา จากบนฟ้า จากสวรรค์
สวัสดีครับอุ้ยสวัสดีครับ
เติมความฝัน
สวัสดีครับ
ชีวิตคนที่ไกลไกล
ไปแล้วไปแล้ว
ชีวาเพื่อคนที่ยากไร้ เป็นภาพในใจ
กำลังเป็นตาสังพี่น้อง น้อง YouTube นะคะ ลูกซ้ายล่ะบอสโจ กำลังเป็นตาสังเป็นตาฮัก หวัดดีก็เป็นบายบายก็เป็น ของพี่มอสนะคะ มือมิก เธอ ต้อยถ่ายรูปกับน้องหรือยัง
เขาขายพัดกันตรงไหนอ่ะ
ฮะ
เขาขายพัดกันตรงไหน
น่าจะข้างในหรือเปล่าหนู
ไม่เห็นเขาเดินขาย
ไม่มีใช่ไหม ร้อนเนาะ
ร้อนมาก
เนี่ยเสื้อได้หรือยังเสื้อน้อง
แม่ซื้อแล้ว
อ๋อซื้อแล้ว ค่ะ เออนะ
มีกี่ไซส์คะ ตอนนี้มีM L XL นะจ๊ะ
เป็นพรีเซนเตอร์ให้พี่น้องครับ มาพรีเซนเตอร์เสื้อนะคะ อันนี้นะคะอยู่ที่
ตัวละ400 บาท
400 บาทนะคะที่เป็นสีเขียวนะพี่น้องคะเขียวนี้สวยค่ะพี่น้องคะขึ้นไปนะคะใส่ตอนกลางคืนสวยค่ะพี่น้องคะใส่ตอนกลางวันก็ได้
หมดแล้วหมดเลยนะคะคุณพี่
หรือว่าใส่ทำงานอบตก็ได้นะคะใส่ทำงานเทศบาลก็ได้ค่ะสีนี้ก็สวยพี่น้องคะ
เลิศ
ใช่สีนี้สวยค่ะ
วันนี้
สวยนะจ๊ะ
พรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นสีเขียว สีเขียวตัวนี้นะคะสีเขียวตัวนี้
สีน้ำตาล
อันนี้
น้ำตาลผิดสี
<laughs>
สมองเจ้านี่เนาะ
โอ้ยเนาะ
อันนี้สีเหลืองสีเหลืองเหลืองเหลืองน้ำตาล
เมื่อกี้เป็นมุกใช่ไหมเมื่อกี้เป็นมุก
นี่สีเขียวอยู่นี่
อันนี้ไซส์ไหนคะ XL นะพี่น้องคะจะเป็นประมาณนี้
อันนี้ใส่ L
แล้วก็
ไวกว่า
ถ้าเกิดใส่
ปากไปไว้
ล็อกในเนาะใส่ล็อกในก็จะสวย
ล็อกใน
ใช่เวลาเพราะว่ามัน
ใส่ล็อกใน
ใส่ทับในใส่ทับใน
ใส่ในไง
ใส่ทับใน
ใส่ร่องใน
บอกสบอก
อุ้ยข่อยละปวดหัวกับสาบ
สโบราณเลยยาย
ก็
แสง
เวลา
ใส่ล็อกใน
ใส่ทำงานก็ได้เนาะใส่ทำงานก็ได้เวลา
วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์เออวันจันทร์
วันจันทร์เนาะ ทีมงานเทศบาลใช่
สีนี้ วันจันทร์สีนี้
เทศบาลอบตนะคะ
ข้าราชการนะคะใส่
ค่
ใช่
ได้หม
ะ
ข้าราชการใส่ได้หมดค่ะสวยด้วยพี่นะคะ
ดใส่แล้วสวย
ค่ะ
ใส่มาเบื้องหมอลำกันได้เลย
ราคา 400 บาทค่ะเสืออีหลาเด้อเสืออีหลาพี่น้องค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
รัตนาพรแบน
อีหลาใช่เสืออีหลาฝากมานี้เด้อค่ะเด้อ
ตอนนี้เหลือสองสีเนาะ
มีทั้งหม ดกี่ไซส์นะคะไซส์ M ไซส์ L XL แล้วก็ XL นะพี่น้องคะไม่เหลือสองสี สีนั้นหมดหรือยังคะสีนั้นสวย
หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะมีแค่สองสีนะพี่น้องคะ
เหลือคอลเลคชันสุดท้ายหมดแล้วหมดเลย
พี่น้อง ถ้าพี่น้องสนใจ
หมดแล้วหมดเลยนะคะ
ถ้าเกิดพี่น้องดูอยู่พี่น้องสนใจก็คือไปทักไปตรงไหนคะ
ทักไปที่เพจรัตนาพรแบรนด์นะครับ
รัตนาพรแบรนด์นะคะพี่น้องคะ
ใช่ครับ
อย่าลืมนะคะ
ของที่ระลึกน้องอุ๋งอิง
ใช่ขอที่ลูกน้องผู้หญิง
ทุกอย่าง ทักเข้าไปเลย
ใช่ มีแอดมินตอบ
มีแอดมินคอยตอบอยู่เนาะ
โอเค
ใช่จ้ะ
ใช่ครับพี่น้องครับอย่าลืมด้วยค่ะ
เหลือไม่เหลือแล้วว่ามีคอลเลคชันใหม่เข้ามาก็ติดตามในเพจได้เลยครับ
ใช่ครับผมใช่
เดี๋ยวจะมีอะไรออกมาเรื่อยๆเนาะ
มาเรื่อยๆครับผม
ใช่เดี๋ยวมีสินค้ามาเรื่อยๆ
ใช่ครับผมใช่ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อมาก่อนเนาะเสื้อมาก่อนใช่
แม่ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อ
ใช่
วันนี้ใครอยากได้เสื้ออยู่หน้างานเลยเจอกับพี่แองกี้สวยๆกับ
หน้างานเลยใช่ พี่เองจี้อยู่หน้างานเลยครับพี่น้องค่ะขายรอขาย
อยู่หน้างานอยู่ตรงกลางเลยค่ะตรงนี้
ตรงกลางเลยค่ะ
เลยตรงกลางเลย
มองอยู่ดีค่ะนั่งเด่นๆนั่งสวยๆค่ะนั่งหาสวยๆนี่พี่น้องมาเลยเด้อ
วิเชียรบุรีมาเลยเนาะ เอาย้ายฝากนะ
อย่าลืมครับพี่น้องค่ะอย่าลืมฝากด้วยนะครับพี่น้องค่ะไม่เหรียญอยู่ ไอ้
ลานมันเจิด
ลานมันเจิดนะคะอยู่ที่วิเชียรบุรีค่ะอยู่ที่เพชรบูรณ์นะคะพี่น้องค่ะพี่น้องที่อยู่ละแวกนี้พี่น้องค่ะอย่าลืมมาด้วยค่ะมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับทีมงานศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลาองค์อิงแล้วก็หอมแอมนะคะแล้วก็ทุกๆศิลปินด้วยพี่น้องค่ะอย่าลืมนะคะมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจด้วยนะคะอย่าลืมฝากไว้นะครับพี่น้องค่ะคลิปนี้ ขอบคุณผู้สนับสนุนจากหลักอย่างเป็นทางการนะคะกะทิสดอร่อยดี
อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกครับ
M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย กินไบโอค่ะกินไบโอสำหรับผมลูกผมสลวยผมเงางามพี่น้องค่ะอย่าลืมนะคะเด้อกินไบโอค่ะคลิปนี้เราจะมีคนนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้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 ฝากพรุ่งนี้ด้วย
รีบลงบ้านด้วยสิ
พรุ่งนี้อยู่โอ้ย
ฝากพรุ่งนี้ด้วยจะหนู
พรุ่งนี้อยู่ลมเกา
พรุ่งนี้ใช่นะคะ
ลมเก่า
พรุ่งนี้อยู่ร่มเกล้าค่ะพรุ่งนี้
ลมเก่าลมเก่า
เกาแม่ลมเกา
ร่มเก่า
ลมเก่าเพชรบูรณ์
ลมเก่า
ร่มเก่า
เพชรบูรณ์
ลมเก่าอ๋อ
ลมเก่า
ไทยเอ้ยมาเลลิงลำมาเลลิงลำลมเก่าเพชรบูรณ์
ไม่ใช่ลมเกล้า
<laughs> ลมเก่า
เพลงว่าเพลงลมเก่าเพชรบูรณ์ไหมลมเก่าบ่
โอ้ยเข่าเข่าเลยได้ยาย
ลมเก่าลมเก่า
ลมเก่า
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 ลมเก่าไม่ใช่ลมเก้า
ลมเกาลมเกาครับ
ไม่ไม่
ไม่ใช่ลมเก้า
ลมเก่า
ลมเก่าเนาะลมเก่าน้องคะ
บ้านกกกระทอน
มันตรงกระทอ่ะ
บ้านกกกระทอน
โกกระท้อนโกกระท้อน
กกกระทอน
เออ
กกกระทอนมันลมเก้า
ลมเก่า
ลมเก่า
เก่า
ลมเก่าบ้านกกกระทอนนะคะ
ลมเก่าลมสักกันแหม
ลมเก่าลมเก่า
เก่าลมสัก
ลมเก่า
พี่น้องครับอย่าลืมนะครับเอื้อนอยู่ที่บ้านลมเก่าลมสังลมเก่า
อืม ลมเก่า
ลมเก่าลมเก่า
ลมเกาแม่นลมเก้าเด้
ลมเก่าลมเก่า ลมเก่า
โอเคโอเคครับ
ลมไม่ใหม่ลมไม่ใหม่ลมเก่า เก่าใหม่เก่าใหม่
ลมเก่าเอาจริงๆครับ
พอไม่ได้เป็นคนบ้านใด
ผมเป็นคนน้องคนละเกษตรวิสัยให้มานมไผ่บ่ไก่กันจากกันหน่อย
เอาแค่ผ่านบอกเนี้ย
เกษตรวิสัยค่ะร้อยเอ็ดค่ะมันเกษตรแมน ต้องมีพัดลมแล้วแหละ ต้องมีพัดลมทั้งตัวหนึ่งแล้วแหละ เอาจะเอาอย่างวันนี้เนาะ
อากาศอบอ้าว
เสื้อจ้าเสื้อน้องหญิงครับ
เสื้อนะคะที่ระลึกได้นะคะเสืออีหลาด้วยค่ะพี่น้องพานไปพานมานะคะสมมติเสือมาขายเสืออีหลาแล้ว เขากำลังไหนอยู่บ่ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
ฝากแอดมินพวงมณีด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวยสุดตอนนี้คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือนางค่ะ
เอาจริงเหรอ เพราะว่าปากมาแล้วใช่ไหม
ปากร้อยลอย
เออปากลอย
ปากล้วนเลย อ่านปากดอกไม้กันแล้วนะ
เสื้อค่ะเสื้อ
แต่งหนาจัด
เสื้อค่ะเสื้อ
ต้องแต่งหนาจัดก็นี่
เสื้อนะคะที่หน้าค่ะ
ที่เขา
ตอนนี้มีสองสีครับมี XL XL ก็มีนะคะพอไม่ออก
เอาเบอร์ยังจ้า
XL ใช่ไหมครับป๋า
เดินไปสอง
FC พันธุ์แท้ FC จากไหนคะ
วิเชียรนี่
วิเชียรเนาะ มีกี่ตัวแล้วคะของรัตนะ
เนี่ย ตัวแรกตัวแรก
อันนี้ตัวแรกเหรอคะ
ว้าว
อย่าลืมไปเซ็นขอลายเซ็นเด้อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รอติดตามคอลเลคชันใหม่นะ
โอ้ยมีติบ มีติบแองจี้พร้อม
บอกอินอยู่ด้านในค่ะ
ไปขอลายเซ็นข้างในได้เลยค่ะ โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ